สวัสดีค่ะ ชาแรนดอม วันนี้โค้ชน่าจะมาทำคลิปในหัวข้อของความรักนะคะว่า ใครกันนะแค่ที่อยากจะบอกรักคุณแต่ไม่กล้านะคะ ใครกันนะที่อยากจะบอกรักคุณแต่ไม่กล้านะคะ มาดูพลังงานของเขาคนนั้นกันเลยนะคะ ว่าใครกันนะที่อยากจะบอกรักคุณแต่ไม่กล้า มาเปิดไพ่ดูพลังงานของเขาก่อนเลยนะคะ ลักษณะ ความน่าจะเป็นของเขานะคะ ใครกันนะที่อยากจะบอกรักคุณแต่ไม่กล้าจะบอกนะคะ ความในใจมีมากมายแต่ไม่กล้าบอกคุณกันนะคะ มาดู พลังของเขาคนนั้นกันนะคะ พลังงานของเขา ตรงหรือไม่กับคนในใจของคุณ เป็นคลิปแรนดอมนะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ เพราะเป็นคลิปโดยรวมนะคะ เป็นดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ถ้าตรงดีต่อใจก็เก็บไว้ ถ้าไม่ตรงไม่ดีต่อใจก็ทิ้งไปนะคะ เป็น คลิปที่เราไม่ สามารถจะตรงกับทุกคนได้นะคะ เพราะเป็น พลังงานรวมนะคะ อืม Eight of Wands Eight of Wands คนคนนี้เก่งการงานนะคะ เขาอยู่ในโหมดที่ ให้ความสำคัญกับธุรกิจการงานชีวิตของเขาเหมือนมีแต่งานนะคะ ตอนนี้นะคะ Judgment เขาร้องขอกับพลังงานแห่งจักรวาลอยู่เสมอนะคะ เขาไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขาขอนะคะ แต่เรามาดูกันนะว่าเขาขออะไร <laughs> คนคนนี้นะคะ ร้องขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า เมื่อคุณเข้าเข้าคู่ควรกับคุณ เขาก็ควรจะได้เคียงคู่กับคุณไหมคะ King of Pentacles โอ้ เป็นนักธุรกิจเลย เขาประสบความสำเร็จใน งานเส้นทางที่เขาเดิน เป้าหมายเขาใหญ่นะคะ เขาเป็น เขาต้องการเป็น The King อ่ะ King เหรียญ เขาต้องการมีความเพียบพร้อมทางทรัพย์สินเงินทอง ในชนิดที่ ไม่ มันเป็นสุดยอดนะคะ ของการประสบความสำเร็จของนักธุรกิจ เขาจะประสบความสำเร็จในเส้นทางการเงินการงานของเขานะคะ ต่อจากนี้ Page of Cups มันเป็นของขวัญนะ เขามองว่าคุณเป็นของขวัญของเขา เขามองว่าเขาก็อยากจะเป็นของขวัญของคุณด้วย พลังงานของเขาคนนี้นะคะ ไพ่ Page of Cups เด็กถือถ้วย เป็นถ้วยที่ใหญ่กว่าตัวเลยนะ มันความรัก ความปรารถนาดีมันมีมากมาย สามถ้วย เขาอยากจะเฉลิมฉลอง เขาอยากจะ มา เต้นรำกับคุณในคืนที่ เป็นคืนที่ดีที่สุดใน เป็นความสุข เหมือนเขาต้องการเป็นความสุขของตัวเขาเอง แล้วเขาต้องการเป็นความสุขของคุณที่มีคุณอยู่ใน ในงานเลี้ยงฉลองของเขาด้วยนะคะ เป็นไพ่สามถ้วย พลังงานของเขาคนนี้นะเก่งธุรกิจการงานเขาขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เสมอ เขาต้องการประสบความสำเร็จ ในธุรกิจในการใช้ชีวิตในทุกเส้นทางของเขานะคะขอโทษนะคะไพ่หล่นไพ่ Judgment นี่ เหมือนเขามองว่าเขาทำเขาทำดีมาเสมอ เขาควรจะได้รับสิ่งที่ดีนะคะเขาเขาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เหมือนเขาเป็นคนจิตใจ <laughs> ขอโทษนะคะ ใจบุญใจกุศล มันเป็นเนี่ยเป้าหมายชีวิตของเขา หรือว่าเขามีอยู่ในเป็นเจ้าของธุรกิจ เขาอยู่ในจุดประสบความสำเร็จ ไม่ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ คนที่เขาอยากจะบอกรักคุณแต่เขาไม่กล้า เขามีทุกสิ่งทุกอย่างใน เป็นความสมบูรณ์พูนพร้อมในทรัพย์สินเงินทองมากมายแก่กองนะคะคนคนนี้ เรามาดู ลักษณะของเขาเพิ่มเติมนะ คนที่ เขาอยากจะบอกรัก คุณแต่เขาไม่กล้า เพราะเหตุใดเขาถึงอยากจะบอกรักคุณและเขาไม่กล้านะคะ คนที่ เก่งการงาน เขาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาทำสิ่งใดเขาเหมือนเขาเป็นคนคิดดีทำดีกับตัวเองนะคะเขา Judgment จักรวาลมองเห็นนะคะจักรวาลจะประทานพรโชคลาภความรักความสุขความสำเร็จให้เขาคนนี้อยู่นะ เรามาถามว่าเพราะเหตุใดเขาถึงไม่กล้า จะบอกบอกรักคุณนะคะ เพราะเหตุใด ใครบางคนคนนั้นถึงเขาไม่กล้ามาบอกรักคุณนะคะ มาถามไพ่คุณกันนะคะชาวแรนดอม โอ้ King of Cup ความรักความปรารถนาดีเขาคนนี้เป็นคนที่เชื่อถือได้เขามุ่งมั่นเขามั่นคงทางความรักทางจิตวิญญาณเขานี่คุณจะไม่ผิดหวังนะเมื่อคุณ ได้ สานสัมพันธ์กับเขานะคะ คนคนนี้ไม่ว่าเป็นพ่อไม้แม่ไม้เขาเป็นคนรักจริง รักใครรักจริง รักจริงหวังแต่ง ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ถ้าหลุดออกจากปากเขามันเป็นสิ่งที่เชื่อถือได้ เนี่ยเนี่ยเป็นไพ่คิงถ้วยนี่ระดับราชา ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณมีเขามีทั้งคิง คิงเหรียญคิงถ้วย ความเป็นผู้ใหญ่นะเขาเติบโตเขาไม่ว่าเขาอายุเท่าไหร่นะคะ แต่ความรับผิดชอบของเขาเติบโตเกินอายุเลยนะคะ สามเหรียญ แต่เหมือนกับ มันยังทำอะไรไม่ได้นะคะ ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถพูดหรือบอก เพราะเหตุใดเขาไม่สามารถบอกหรือพูดแสดงออก มันไม่แสดงออกได้เพราะไพ่สามเหรียญกลับหัว เขาอยากจะ มันเป็นหัวตั้ง อยากจะล้านลา อยากจะแสดงออกให้คุณรับรู้ เขาความรับเขาเขา เขามองว่า มันยังไม่ใช่เวลาที่จะเขาจะคิดพูดทำสิ่งใดได้นะคะ พลังงานของเขามีทั้งคนธาตุไม้ ใช่ปัสเมนต์ในราศีพิจิก แล้วก็ธาตุธาตุดิน โทษโทษนะคะธาตุไฟ <laughs> ไพ่หนึ่งหนึ่งไม้เท้านะคะไพ่ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ไพ่เหรียญก็ พฤกษ์มังกรกันนะคะไพ่ถ้วย มีนกรกฎพิจิกนะคะ นี่พลังงานมาเต็มนะคะ มาดูกัน เพราะเหตุผลที่เขาไม่สามารถบอกคุณได้ แต่เขาอยากจะไม่อยากจะไปไหนนะ เขาอยากจะหมุนวนอยู่ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เขาบอกว่าเขาไม่สามารถจะตัดใจจากคุณได้เลยนะคะ ไพ่สองเหรียญ สิบดาบ คนคนนี้เคยผ่านพบความเจ็บปวดจากความสัมพันธ์ในความรักครั้งก่อนเก่า หรือตัวตนของเขาอาจจะเคยเจอเหตุการณ์ทดสอบมากมายนะคะ เขาผ่านทุกด่านนะคะ ด่านการใช้ชีวิตทุกสิ่งไม่จำเป็นสำหรับความรักเพียงสิ่งเดียวนะคะ ชีวิตหน้าที่การงานเขาก็ผ่านบททดสอบที่หนักหนามาแล้วนะคะ ไพ่ สิบดาบแต่หัวกลับแล้วนะคะ ตอนนี้เหมือนเขาเติบโตเขาหลุดพ้นจากห้วงเวลาแห่งความทุกข์ยาก ความทุกข์ร้อนแห่งด้านจิตใจแล้วนะคะ Page of Pentacles มันเป็นเขาเหมือนกับ ปรับพลังงานเขาแล้วเขาจูนพลังงานเขาเป็นหนุ่มน้อยสาวน้อย เป็น หม่อนมองโลกให้ง่ายมากขึ้นนะคะ ชิลๆเขาผ่อนคลายกับตัวตนของเขาแล้วนะคะ ต่อจากนี้สิ่งที่เขาไม่สามารถ เรามาถามกันเมื่อกี้เราถามกันในหัวข้อว่าทำไมเขาถึงไม่สามารถจะบอกรักคุณได้ มันอยู่ในจุดที่ เหมือน เขายังไม่สามารถจะบอกคุณได้ เพราะมันมีบางสิ่งบางอย่าง เอ่อ เขาผ่านบททดสอบมามากมาย เขากลัวนะคะ เหมือนกลัวอยู่ในจุดที่จะเจอจะเจ็บปวดเหมือนที่ผ่านมาไหม อ่า ในในใจเขาอยากจะมาพูดกับคุณใจจะขาดนะคะ เพจ เพจออฟวอน มันอยากจะเข้ามาบอก บอกรักบอกความสัมพันธ์คุณเร็วๆนี้ถ้าเป็นไปได้ แต่มันมีเหตุผลที่ว่าเขาผ่าน ก็อาจจะเจอเหตุการณ์ที่ ทดสอบเขา เขามอง มองว่าความรักสำหรับเขามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ มันเป็นต้องเป็นเรื่องจริงจังเท่านั้น การที่เขาจะบอกรักใครสักคนนะคะ เรามาถามไพ่ ให้คุณเพิ่มเติมนะคะ ว่า ถ้าเขาบอกคุณได้สิ่ง แล้ว แล้ว แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณเขาจะไปทิศทางใดนะคะ ถามแนวโน้มดีกว่านะคะ เพราะเขาก็บอกแล้วนะคะว่ามี เขาไม่สามารถบอกได้ เขามีเหตุผลแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นในทิศทางใดคะ มาไพ่ให้ไพ่ถามคุณ ให้ไพ่มาบอกคุณ ขอโทษ ขอโทษนะคะ โอ้ ไปไกลนะเราสติสตางกลับมานะคะ โค้ด โค้ดนัดไปไกลนะคะ มา มาดูกันว่า ความแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นทิศทางใดคะ ชาวแรนดอม ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นในทิศทางใดคะ ต่อจากนี้นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นในทิศทางใดคะ โอ้ สเตรงแข็งแกร่ง เพราะเราคู่กันไหมคะ คุณ คุณกับเขาเมื่อพบเจอกันก็ไปเป็นฝ่าย คุณกับเขาอาจจะยอมกันและกันนะคะ เป็น เหมือนกับเธอยอมฉัน ฉันก็ยอมเธอ เป็นฝ่ายที่ไม่มีใครที่จะเอาชนะค้าคานกันนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา <laughs> ไพ่สเตรนราศีสิงห์ได้นะคะ ลัคนาราศีสิงห์วันอาทิตย์ได้ ไพ่อัศวินถือไม้เท้ากลับหัว อัศวินถือไม้เท้ากลับหัว เดี๋ยวขอเปิดเพิ่มนะคะ โอ้ แปดเหรียญ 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 เขาใฝ่ฝันนะว่าจะต้องการ เมื่อได้เคียงคู่กับคุณ เขาจะทำธุรกิจสิ่งที่เขาไม่เคยบอกเคยกล่าวคุณ เขาจะมาบอกคุณหมด มันเป็นความอัดอั้นนะ เขาอัดอั้นความรู้สึกของเขา มันไพ่กลับหัว มันเป็นความอัดอั้นทางจิตวิญญาณเขานะคะ มันเขาคิดเยอะ เขาคิดมาก เขาไม่กล้าที่เขาไม่บอกคุณได้เนี่ย เพราะเป็นสิ่งที่มันเหมือนเวลายังไม่ใช่นะคะ แต่เขาบอกว่าถ้าเขามันเป็นไปได้ ถ้าความสัมพันธ์ในครั้งนี้เป็นไปได้นะคะ เขาจะเป็นคนที่ยอมคุณมากนะคะ คุณกับเขาจะเข้าใจกัน เขาจะเข้าใจคุณ เขาจะเป็นฝ่ายที่พร้อมรองรับฟังคุณเสมอ แปดเหรียญ เขาจะมาเป็นทุกสิ่งนะคะ เป็น เป็นความสำเร็จระหว่างกัน คุณกับเขาจะมาสร้างธุรกิจสร้างการงานนะ ความน่าจะเป็นต่อจากนี้นะคะ ถ้าความที่เป็นไปได้ไพ่มาบอกคุณ ความสัมพันธ์ไปทิศทางใด เมื่อคุณกับเขาเข้ามาอยู่เคียงคู่กันได้เมื่อไหร่นี่มันจะเกิดการสร้างธุรกิจที่ประสบความสำเร็จโดย โดยง่ายนะคะ โดย โดยเร็ว โดยพลันด้วยนะคะ เป็นความมั่นคง แปดถ้วย แปดถ้วย หมดเวลาแล้วเหมือนไพ่บอกว่าหมดเวลาที่จะต้องไม่ยอมรับความจริง หันหลัง หมดเวลาที่จะตัดจบหันหลังสิ่งใดออกไปแล้วนะ ไม่มีเวลาที่คุณกับเขาจะ เอ่อ หมดเวลาที่จะเดินออกจากกันไปแล้วนะ ต่อจากนี้มันต้องมุ่งหน้าเข้ามาเป็น เป็นหนึ่งเดียวกันแล้วค่ะ เพราะไพ่แปด แปดเหรียญแปดถ้วย มันไพ่แปดแปดเหมือนกันนะคะ ไพ่ต่อเนื่องกันนะคะ แปดแปดเลข เอ่อ infinity นะคะ ความสัมพันธ์ ความเฮงเฮงปังปังไม่สิ้นสุดนะคะ เลขแปดแปด ถ้าเป็นเลขไทยก็เรียกว่าเลขเฮาราหูนะคะ พลังงานของราหูนี่มันเป็นพลังงานแห่งความสำเร็จ ถ้าสำเร็จได้เป็นความมั่นคง เป็นความที่มัน มัน มันหนักแน่นนะคะ แต่จะกว่าจะสำเร็จได้นี่ โอ้โห หืดนะ หืดกระหอบ <laughs> เจ็ดไม้เท้า เจ็ดไม้เท้า มันได้เวลาแล้วนะ ก็เหมือนไพ่มาบอกคุณว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันได้เวลาที่คุณอาจจะได้เริ่มต้นนะคะ ใน ในเส้นทางที่มันจะยากถึงจะยากเพียงใดนะคะ มันจะเป็น เป็นเป้าหมายระหว่างกันคุณกับเขาไม่สามารถจะ เอ่อ ถอนใจไปจากกันได้เลยนะคะ มีไพ่ Strength นะคะ มาขยายไพ่ แปดถ้วยให้คุณนะคะ โอ้ Judgment เห็นไหมคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกกำหนดมาแล้ว คนที่เคยจบเคยจากมันเวลาที่จะหันหลังจากจรเพื่อ มาเป็นพรของกันและกันนะคะ มันการจบการจากทำให้คุณกับเขาได้เติบโตทางความคิดทางจิตวิญญาณ เกิดความเชื่อมั่นในตัวของกันและกัน เกิดการศรัทธาในความรักในความสัมพันธ์นะคะ โอ้ Justice โอ้ ไพ่ Judgment Justice พลังงานของเขาได้ Judgment ได้ข้างบน แล้วมาจับด้านล่างมาได้ Judgment กับ Justice โอ้ สุดๆนะคะ ไพ่ Judgment อ่า ลัคนา เมษสิงห์ธนู ราศีธนูได้นะคะ ไพ่ Judgment อ่า ทุก ไม่ใช่ Judgment เนี่ยราศีพิจิกนะคะ ไพ่ Temperance นะคะ ไพ่ ราศีธนูขอโทษ อ่า เป็นไพ่ที่ มัน มัน มันออร่านะคะ ไพ่ ไพ่แห่งนางฟ้า พลังงานแห่งจักรวาล มาประทานพรว่าเขาบอกว่าการที่คุณกับเขาได้พบกัน การที่มันยากใครสักคนระหว่างคุณกับเขามันเกิด เพื่อให้คน คุณกับเขาได้ตื่นรู้พลังงานจะได้ทับเทียมกัน เกิดปัญญาญาณขึ้นมาเป็นสิ่งที่คู่ควรนะคะ ไพ่ Justice คุณกับเขามัน เพราะเป็นคู่กันนะคะ เป้าหมายต่อจากนี้นะคะ ความน่าจะเป็นความสัมพันธ์ ถึงเวลาที่ใช่ทุกสิ่งเมื่อเวลาที่คู่ควรมัน คุณกับเขาไม่สามารถจะ หันหลังจบจากกันได้ เพราะ เพราะสิ่งนี้ถูกกำหนดมาเพื่อคุณนะคะ ไพ่ Justice กับไพ่ Judgment นะคะ Justice ก็ลัคนาราศีตุลได้นะคะ Page of Cup โอ้ Page of Cup ออกมาสองใบ เป็นรัก ไร้เงื่อนไขรักในวัยเยาว์รักแบบ อ่อนเยาว์อ่อนหวานอ่อนไหว เป็นความสะอาดบริสุทธิ์นะคะ เป็นรักที่เหมือนเป็นของขวัญของกันและกัน เป็นสิ่งที่เชิดชูใจของกันและกัน เกิดมาเพื่อเติมเต็มกันนะคะ ไพ่ห้าถ้วย เปิดจริงแล้วสามใบนะคะ แต่เมื่อจับแล้วก็ไม่เป็นไรนะ ไพ่ห้าถ้วยหัวกลับ หมดเวลา อ่า หมดเวลาทุกข์ยาก หมดเวลา อ่า เสียใจแล้วสิ มันหมดเวลาแล้วนะคะ ระหว่างคุณกับเขาต่อจากนี้นะคะ ไพ่มาบอกคุณว่า แนวทางความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันไม่มีเวลาที่จะมาต้อง คุณกับเขาไม่จะไม่มีใครจะมาทำให้ใครต้องเสียใจ อ่า คุณก็ไม่ทำให้เขาเสียใจต่อจากนี้ เขาก็จะไม่ต้องเสียใจเพราะคุณ คุณก็จะไม่ต้องเสียใจเพราะเขา มันเป็นหนึ่งเดียว เป็นสิ่งที่ถูกกำหนด พลังงานแห่งการขอ การขอพร การร้องขอกับเขา ไพ่ Judgment เขาจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาขอนะคะ พลังงานของเขามัน เหมือนกับเป็นความมั่นคง ความมั่นคงทางความคิดทางจิตวิญญาณ และเขาได้พบเจอคนที่ใช่ พลังงานของเขามันส่ง พลังงานคุณเขาอาจจะสื่อสารถึงกันได้นะคะ คนที่อยากจะรักคุณ แต่ ไม่กล้านะคะ เรามาดูกันนะคะ ไพ่ Romance Angel แนะนำคุณสิ่งใดที่คุณควรรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ความน่าจะเป็นให้ไพ่นางฟ้ามาบอกคุณนะคะ ความรักของคุณจะไปในทิศทางใดเมื่อกี้เราบอกแล้วนะคะ มาถามแล้วก็มาถามไพ่ข้อความของไพ่ Romance Angel อีกครั้งนะคะ สิ่งที่คุณควรรู้นะคะ ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาต่อจากนี้ สิ่งที่คุณควรรู้ข้อความสิ่งใดที่คุณควรรู้ระหว่างคุณกับเขา ให้ไพ่มาบอกคุณนะคะ ชาวเรนดอม คนที่อยากจะบอกรักคุณแต่ไม่กล้า เขามีสิ่งใดมาผ่านมาบอกคุณผ่านไพ่ มาบอก ให้จักรวาล รับรู้ความรู้สึกภายในของเขามากมายที่มีต่อคุณ คนที่อยากจะบอกรักคุณแต่ไม่กล้านะคะ โอ้ปัจจัยทางศาสนา รักรับอิทธิพลจากการเรียนดูศาสนา คุณกับเขาอาจจะแตกต่างกันทางวัฒนธรรม การ การถูกกล่อมเกลา คุณกับเขาอาจจะต่างแตกต่างกันจากทางที่มานะคะ โอ้ Let your friend help you ปล่อยให้เพื่อนช่วยคุณ ยอมรับจากการช่วยเหลือจากผู้อื่น คุณกับเขาอาจจะต้องผ่านเพื่อน ผ่านอ่าเหมือนกับอะไรเรียกนะ เรียกอะไรนะ คนที่เป็น คนที่ช่วย เอ๊ะเขาเรียกอะไรนะ เป็นกามเทพ เป็นเหมือนกับอะไรนะ คนที่ คนนึกไม่ออกนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เรียกหาคู่รักของคุณ calling your soulmate คำอธิษฐานและช่วยคุณรวมกัน คุณเขาเป็นคู่รัก คุณ คุณกับเขาเป็น soulmate นะคะ คุณกับเขามันเกิดมาจาก พลังงานแห่งการ พลังงานแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังงานแห่งการร้องขอกับจักรวาล คุณอาจจะเคยเป็นคู่ กันข้ามภพข้ามชาตินะคะ เรียกหาคู่รักของคุณ ติดปีก ติดปีก คุณเขาจะติดปีกเข้ามาหากัน มันข้ามภพข้ามชาตินะคะ เรียกหาคู่รักของคุณ คำอธิษฐานช่วยคุณมารวมกัน เขาอธิษฐานไพ่ Judgment นี่ทำให้คุณกับเขามารวมกัน มันเกิดจากแรงอธิษฐาน ระหว่างคุณกับเขานะคะ โอ้ รักที่ไม่สมหวัง Unrequited love ไม่มีแรงดึงดูดในความสัมพันธ์ คุณกับเขาอาจจะเคยผ่านรักที่ไม่สมหวังกันแล้วทั้งคู่ หรือว่าเขาก็อาจจะเป็นคนที่ เคยเจอความรักที่ไม่สมหวังมาแล้วนะคะ ในการ ในความสัมพันธ์ในก่อนหน้านี้นะคะ ทำความรู้จักกัน getting to know each other แสดงความเป็นตัวเองต่อกันมากขึ้น คนเราก็ต้องเปิดใจเปิดความรู้สึกชอบไม่ชอบสิ่งใดก็ต้องให้ อีกฝ่ายรับรู้นะคะ การที่ความสัมพันธ์จะต่อเนื่อง ไป ในเส้นทางที่จะก้าวหน้าได้ก็ต้องเปิดเผยความรู้สึก คิดพูดทำสิ่งใดให้อีกฝ่ายได้รับรู้นะคะ ปลดปล่อยตัวเอง free yourself ได้ถึงเวลาควบคุมชีวิตของคุณอีกครั้งนะ คุณ คุณจะมีอิสระนะคะ ต่อจากนี้ไม่ว่าคุณกับเขาก็จะมีอิสระกันทั้งคู่ อิสระในการจะได้เลือกได้เป็น soulmate ในชีวิตของกันและกันนะคะ มาเป็นคู่ soulmate นะคะ รักแท้ true love คุณเขาเกิดมาเพื่อเป็นรักแท้ รักแท้ true love นี่คือความโรแมนติกของชีวิต คนที่เคยไม่อยากจะบอกรักคุณ คนที่ไม่กล้าบอกรักคุณนะคะ จริงๆแล้วเขาเกิดมาเพื่อเป็นคู่ เชื่อมั่น คู่แห่งการเชื่อมั่นนะ trust สถานการณ์ สถานการณ์เรียกให้คุณมีศรัทธา มีศรัทธาใน ในคู่ในความรักนะคะ คนเราที่จะความรักจะไปรอด ตัวคุณจะไปรอดในทุกสถานการณ์ คุณต้องมีความศรัทธา ต้องมีความเชื่อ เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวตน คุณต้องเชื่อมั่นในศักยภาพของเขา คุณต้องเชื่อมั่นในคู่คนรัก คนที่คุณรัก คนที่คุณชอบ ต้องเกิดการเชื่อถือเชื่อมั่นและวางกันและกันนะคะ มาอีกหนึ่งใบนะคะ ให้ไพ่โรมาหนึ่งเจิญบอกคุณอีกสักหนึ่งใบ คุณสมควรได้รับความรัก โอ้ โอ้ยาละกะ <laughs> ไอ้ยาละกะนี่มันเป็นเฉพาะตัวของคนนัดนะคะ คุณสมควรได้รับความรัก you deserve love เพราะคุณน่ารักไง คุณกับเขาอาจจะน่ารักทัดเทียมกันนะคะ เพราะ เพราะคุณคู่ควร คุณกับเขาคู่ควรจะเป็นคู่รักแห่งศักดิ์สิทธิ์ คู่รักแห่งจักรวาลแห่งโซเมตนะ คู่รักแห่ง โอ้ มันหงายออกมาแล้วก็ต้องความลับแห่งจักรวาล ความรักแห่งคู่รักนะคะ การเดทฮันนีมูน คุณจะได้ใช้เวลาช่วงวันหยุดด้วยกันนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณคือความไพ่เปิดออกมาได้ตามนี้นะคะ ความสัมพันธ์ในอนาคตระหว่างคุณกับเขา คนที่ไม่กล้าบอกรักคุณนะคะ การเดทฮันนีมูนใช้เวลาช่วงวันหยุดด้วยกัน โอ้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ ความรักของใคร ถ้าตรงดีต่อใจก็เก็บไป ถ้าไม่ดีต่อใจมันไม่ใช่ความรักของคุณแน่ มันก็ทิ้งไปนะคะ ชมเพื่อความบันเทิง เป็นคลิปโดยรวมนะคะ อาจจะตรงไม่กับทุกคน ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ถ้าดีต่อใจก็ฝากขอบคุณ คนนั้นก็ขอขอบคุณ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามชมคลิปของคุณนัทด้วยดีเสมอมานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Super Thanks ให้คุณนัทเป็นกำลังใจให้คุณนัทด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ